นะครับพี่น้องมื้อนี้มาต้มส้มปลานะครับ ว่าดีต้มส้มปลาค่อนะครับพอดีได้ปลามาแล้วตั้งหม้อไว้แล้วครับตอนนี้ใส่เครื่องใส่ผักใส่ อันนั้นลงไปแล้ว ใส่ใบมะขามกับใบม่วง ลงไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ใส่ใบขามใบม่วงลงไปแล้วนะครับรอให้หม้อเดือดนะครับก็จะใส่ปลานะครับ เป็นต้มส้มปลาค่อเมนูบ้านๆนะครับมื้อนี้ เอาจัดไปครับเมนูบ้านๆนะครับ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดือดแล้วครับเจ้าปลานะครับซึ่งคั่วเสร็จแล้วนะครับ ลงไปใส่นะครับ เนาะ จัดไปครับพี่น้องปลาคั่วแล้วนะครับปลาค่อนะครับเอาลงไปเลยเนี่ย ปลาช่อนปลาช่อนนะครับ บังมาแล้วนะครับคั่วแล้วนะครับ เอาลงไปเลยนะครับ ปลาช่อนนะครับเนี่ย ต้มเยอะครับ แค่นั้นพอ เนาะ ใส่ลงไป ปล่อยให้เขาเดือดครับ ไปเรื่อยๆครับ ให้เขาเดือดนะครับ เกลือแล้วใส่น้ำปลาหน่อยนะครับ ปรุงรสลงไปนะครับ เอา รอให้เดือดครับบานนี้พี่น้องรอให้สุกแล้วครับให้ปลาสุกเนาะ เอาเนี่ย ต้มส้ม ปลาค่อนะครับ ต้มส้มสดน้ำร้อนๆนี่แหละครับ กำลังเริ่มเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้หม้อก็กำลังเดือดแล้วนะครับกำลังฟดแล้วนะครับเนาะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงใส่ปลาใส่นั่นลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ฟดนะครับ หม้อก็กำลังเดือดนะครับกำลังบุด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 ขึ้นมาแล้วนะครับ เอามาเด้อครับเด้อมื้อนี้มากินต้มปลาข่อนำกันนะครับ เฮ็ดกินแลงนี่นะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวโดนแล้วมื้อนี้ก็คิดอยากนะครับต้มซดร้อนๆนะครับ เห็นบ่ครับหม้อกำลังฟดแล้วนะครับ กำลังเริ่มเดือดแล้วนะครับ กำลังบุบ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 แล้วนะครับ เนี่ย แซ่บๆแน่นอนครับแบบนี้